สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Road Ruhsh วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรถที่หลายคนรอคอย รีวิวฉบับจัดเต็มกับ Yamaha Jupiter MX หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นยอดนิยมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรง ความคล่องตัวและดีไซน์ที่ดุดันแบบสไตล์สปอร์ตอันเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha รถคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ Underbone ที่ครองใจสายซิ่งมาอย่างยาวนาน และวันนี้ผมจะพาไปดูว่าในปี สองพันยี่สิบหก เขามีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้นบ้าง และคุ้มค่าขนาดไหนสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานที่แรงจริง ลงตัวจริง และตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อน Yamaha Jupiter MX หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมกับการปรับโฉมด้านหน้าให้ดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าเลดเต็มระบบที่เส้นสายคมชัดทันสมัย ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำยุคตัวแฟริงด้านหน้าไล่ระดับลงมาสวยงามดูเล็กกระชับแต่ยังให้มิติที่แข็งแรงดุดัน ความรู้สึกแรกที่เห็นคือรถมันดู พร้อมซิ่ง ตั้งแต่ยังไม่ติดเครื่องตัวแฟริงใหม่ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลม และช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นในความเร็วสูง ซึ่งเห็นความตั้งใจของ Yamaha ที่ต้องการยืนหนึ่งในตลาดนี้ ตัวเรือนไมล์เป็น full digital แบบใหม่ตัวเลขชัดฟอนต์ทันสมัยความสว่างดีแม้กลางแดดก็ยังมองง่ายหน้าจอแสดงผลครบไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องระยะทางน้ำมันเกียร์รวมถึงไฟแจ้งเตือนต่างๆเรียกได้ว่าตอบโจทย์สายใช้งานจริงมากขึ้น ส่วนตอนสตาร์ทหน้าจอยังมีแอนิเมชันเปิดตัวแบบสปอร์ตให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นด้วย พูดถึงตัวรถแล้วมาดู feeling การนั่งกันบ้างเบาะของ Jupiter MX หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังเป็นเบาะทรงยาวแบบสปอร์ตที่นั่งสบาย ไม่แข็งเกินไปวางขาได้กระชับแฮนด์ต่ำกำลังดีไม่กดข้อมือมากเหมือนพวกรถสปอร์ตเต็มตัว สามารถใช้งานในเมืองได้ดีระยะห่างระหว่างแฮนด์กับเบาะถูกจัดวางให้เหมาะกับสรีระทั้งผู้ชายร่างเล็กและร่างใหญ่ น้ำหนักรถรุ่นนี้ถือว่าเบาควบคุมง่ายจะหักหลบซอกแซกหรือจอดในพื้นที่แคบก็คล่องตัวสุดๆ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Jupiter MX ขายดีมาตลอด ทีนี้เรามาเข้าสู่หัวใจสำคัญของรถคันนี้ นั่นคือเครื่องยนต์ Yamaha จัดเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียว สี่ จังหวะระบบหัวฉีด เอฟ ไอ พร้อมระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังที่ตอบสนองไวมากการเร่งต้นดีแรงปลายไหลสม่ำเสมอ และถึงจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ feel แรงไม่แพ้รถระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลยด้วยการปรับกล่องและการจ่ายเชื้อเพลิงที่ฉลาดขึ้น เสียงเครื่องแน่นกดคันเร่งแล้วตอบกลับทันทีไม่มีอาการหน่วงแบบรุ่นก่อนๆระบบเกียร์เป็น ห้า สปีดที่เข้าเกียร์ง่ายมากการดีดเกียร์ขึ้นลงไม่สะดุดให้ความรู้สึกลื่น และนิ่งการเซตอัตราทดเกียร์ของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าทำได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเกียร์ หนึ่งถึงสาม ที่ลากได้ยาวกว่าทำให้เร่งแซงในเมืองได้มั่นใจส่วนเกียร์ ห้า ที่เป็นเกียร์เดินทางก็ทำให้วิ่งปลายได้ไหลๆแบบไม่เค้นเครื่องจนเกินไปสายเดินทางไกลจะรู้สึกเลยว่ามันประหยัดกำลังกว่าเดิม พูดถึงการประหยัดน้ำมันทาง Yamaha เคลมว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากการปรับระบบหัวฉีดและท่อไอเสียใหม่ การใช้งานจริงถ้าวิ่งในเมืองปกติปกติจะได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร L ส่วนวิ่งทางไกลนิ่ง ๆ อยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตร L ถือว่าประหยัดมากสำหรับรถที่เครื่องแรงและเน้น feel สปอร์ตแบบนี้ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบลูกสูบเดี่ยว ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกซึ่งหลายคนอาจจะอยากได้ดิสหลังแต่ Yamaha ยังยึดโครงสร้างเดิมเพราะน้ำหนักเบาและประหยัดต้นทุน แต่ในการใช้งานจริงเบรกหลังยังเอาอยู่ควบคุมดี และให้ความรู้สึกนิ่มไม่สะบัดหากใช้ในเมืองทั่วไปถือว่าเพียงพอ แต่ถ้าใครสายซิ่งทางไกลอาจต้องปรับเปลี่ยนผ้าเบรกให้หนึบขึ้นสักหน่อย ระบบกันสะเทือนหน้าจะเป็น telescopic ส่วนหลังเป็น monoshock ที่ปรับตั้งค่ามาให้เข้ากับการใช้งานประจำวัน นุ่มพอสำหรับถนนขรุขระและแน่นพอสำหรับเข้าโค้ง มันไม่ใช่โช้คที่แข็งแบบรถเน้นแข่ง แต่ก็ไม่ย้วยจนควบคุมไม่ได้ถือว่าทำออกมาพอดีพอดีสำหรับคนใช้งานทั่วไปที่อยากได้ feel สปอร์ตในชีวิตประจำวัน การเข้าโค้งของ Jupiter MX หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมประทับใจมาก โครงสร้างตัวรถแข็งแรงการทรงตัวดีเมื่อลองเข้าโค้งความเร็วปานกลาง รู้สึกมั่นคงและคุมง่ายล้อหน้าไม่ไหลไม่วอกแวกตัวรถให้ feel เบาแต่มั่นคงซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้รุ่นนี้ได้รับความนิยมทั้งในวัยรุ่นและคนทำงาน เพราะมันให้ความสนุกเวลาเราขี่ แต่ก็ไม่ได้ยากหรือโหดจนควบคุมไม่ได้ ด้านล้อและยางรุ่นนี้ให้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วหน้าหลังยางหน้าเศษ เจ็ดสิบส่วนเก้าสิบ และยางหลังเศษ แปดสิบส่วนเก้าสิบ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่หายางเปลี่ยนง่าย ราคาถูกและทนทาน ยางติดรถเกาะถนนได้ดีพอสมควรถึงจะไม่ใช่เกรด high-end แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและวิ่งเร็วระดับหนึ่ง หากใครอยากได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นก็อัพยางเป็นรุ่นเกาะดีขึ้นได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องดัดแปลงอะไรใหญ่ ฟังก์ชันเสริมอื่นๆ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็มีให้มาแบบไม่ขาดเช่นระบบไฟเลดรอบคันไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่สวยขึ้นและเห็นชัดในระยะไกล การประกอบงานดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆไม่มีเสียงก๊อกแก๊กหรือชิ้นส่วนหลวมๆพลาสติกแน่นงานสีละเอียดถือว่าคุณภาพของ Yamaha ยังทำได้ดีตามมาตรฐานเดิม อีกสิ่งที่หลายคนถามกันคือ feeling การขี่ทางไกล Jupiter MX หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ทำได้ดีเกินคาดเร่งแซงง่ายประหยัดน้ำมันตัวรถนิ่ง แม้วิ่ง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เป็นรถครอบจักรวาลที่ขี่ในเมืองก็คล่อง วิ่งออกต่างจังหวัดก็ได้สบายๆ และไม่กินน้ำมันเสียงเครื่องไม่สั่นมากไม่ล้าเหมือนรถบางรุ่นในกลุ่มเดียวกัน โดยรวมแล้ว Yamaha Jupiter MX หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก คือรถที่ Yamaha จูนออกมาให้ครอบคลุมทุกอย่างทั้งความแรงรูปทรงสวยการควบคุมดีประหยัดการดูแลรักษาง่าย และราคาเอื้อมถึงเป็นรถที่เหมาะกับวัยรุ่นนักศึกษา คนทำงานหรือใครก็ตามที่ต้องการรถใช้งานแต่ก็อยากได้ feel สปอร์ตเท่ๆไปด้วยมันอาจจะไม่ใช่รถที่แรงที่สุดในคลาส หรือมีเทคโนโลยีล้ำที่สุดแต่เป็นรถที่ลงตัวที่สุดสำหรับคนที่อยากได้ทุกอย่างแบบพอดีและคุ้มค่า สำหรับใครที่กำลังมองหา Underbone หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรที่แรงจริงขับสนุก save น้ำมันและไม่ต้องดูแลจุกจิก Yamaha Jupiter MX หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก เป็นตัวเลือกที่ผมแนะนำแบบไม่ต้องคิดมากเลย และถ้าคุณเป็นสายแต่งรถรุ่นนี้บอกเลยว่าแต่งง่ายอะไหล่เยอะทำแรงได้อีกเยอะด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Road Ruhsh ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่ผมจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนเรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ